สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี พร้อมด้วยเอื้อยอ้ายทุกๆท่านที่ฮักแพงเด้อมื้อนี้พบพ้อกันยามเช้าๆพี่น้อง แม่น้องคอมพาพี่พาน้องเข้าครัวคือเก่ามื้อนี้เฮามีเมนูป่นกบนาพี่น้อง มาเบิ่งมาชมแล้วก็มากินข้าวเช้าร่วมพานำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องต้มน้ำให้ฟดใส่หัวสิไคร้มะขามส้ม ขิง ต่อไปก็เป็นปลาแดกพี่น้อง หม้อฟดขึ้นแห้งอีกครั้งใส่ กบพี่น้อง กบนี่เป็นกบที่เรา คั่วแล้วก็ล้างน้ำสะอาดลอกหนังเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าในหนังกบนี่มันสิมี มีอิหยังเกาะ มันมีพิษอิหยังเนาะแม่น้องคอมก็บ่จื้อผู้ใดรู้ก็เม้นบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไป เป็นชั่วโมงพี่น้องตอนนี้ต้มกบสุกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง หัวผักบัวหมกสุกแล้วพี่น้อง หมักพริกใส่ประมาณจักสามหน่วยย้านเฒ่าแม่เผ็ด อันนี้สิไว้ตำแจ่วหมักพริกดิบพี่น้อง ป่นกบ ธรรมชาติพี่น้อง กบไร่กบนา แป้งนัวน้อยๆพี่น้องเพราะว่าแป้งนัวสูตร ผัดผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ย ถั่วพี่น้อง หนึ่งถั่วกินกับ ป่นกบ ผักกาดขาวพี่น้องล้างน้ำที่สองนะนึ่งใส่กันเลย นำไปด้วย ยอดหมักบวบ ดอกหมักบวบพี่น้องแล้วก็ยอดมันแก้ว
สบายดีลูกหลานมากินข้าวแล้วแบเด้อกูด่ากูตา ทั้งใดก็เด้ลูกยาลูกยาหลาน กินข้าวห่วมเด้อทั้งไทยทั้งลาวอเมริกาก็คือการที่ ที่จอบที่เจียก็คือกัน เนี่ย
ขอไปแล้ว
อะไรฮะ
พี่โจพี่เจียไปแล้ว
มามากินข้าวห่วมเฮ้ย ข้าวห่วมแม่เด้
เอาทางคุณแม่ไปทางคุณพี่เขา
อ แล้วว่าเจ้าอยากจบ
เราห้าสิจบก็ได้
แซ่บได้ป่นโก้ก็หนึ่งพักกับเกลือหน่อย ตอนเช้า
เอามาเด้อพี่น้องว่าสุขุสุขคนกินข้าวเช้านำกันเด้อ
เอออย่างของหน่อย
ผมบอก
จ้ะ
บ่แม่นใหญ่หมกบวบบ่มือหมกบวบนี่ พักรวมเลยมื้อนี้พี่น้อง พี่มักถั่วนี่แม่โอ้ยังฮ้อนหลายพุ มันปกกันไว้บ่เลย ฮ้อนติ
ไปแข่งเขากับเลยมีและน้ำแล้วขึ้นมาตักมาไว้แล้วนะฮะมีเหลืองในตลาด
มาดูพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเช้า
ผู้ใดหมักเพชร จับเลย
อืม จำอยู่ดอกข่อย กินเผ็ดไง
โอ้ ได้ โอ้
กระดูกมันด้วยแม่ มื้อนี้พอคอมเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง เฮ็ดหยังเกาะ
มุงศาลา มุงของการบ้านนะ
แม่ยอดพระแก้วจะเอาไปหลักเด็ดมา
โอ้ยมันเห็นกระแพแล้ว เอาไปปลูกวาง ช่วงนั้นตัดไปปลูกอันช่วงนั้น ปลูกบ่าย ไปเสียบบ้าน
อย่าลืมเอิ้นตาคอมกินข้าวมาเด้อตาคอมกินข้าวเด้อ นอนแพทย์ตื่นดอกพี่น้องตาคอมก็ได้นอนเด้อคืนนี่ ว่านี่นอนหลัดแรง ตื่นลุกมาหลิน เออข่อยลืม
อืม
พวกไอ้ซอน
อืม
มาให้เจ้าไปเปลี่ยนได้ให้แต่ว่านนี่ ลืมคักลืมแหน่ หาก็กึดสวดว่าสิลงบันไต
งัวครับงัวซื้อไปเลี้ยงมันแพง ไม่บอกแม่บายงัวแม่บายเนาะอย่าคอยเนาะ อืม
เราขึ้นมาเมื่อเช้าเช้าว่านนี่ตับตะกะต่ายนะ มาถามหาพ่อคอมไปใส่พ่อคอมขึ้นสวรรค์น้ำลุงนึงว่ะ พอได้เลิกมันลงไป อย่างเลยไปพูดเลยนะพ่อคอมเนาะ
จังว่า
ไปมุ่งอะไรแล้วก็ลงไปเปลี่ยนให้เราเลย
ไม่ละรักไป
จากเด้
ยังไปปะทะกันคือกัน
เนาะมันกลายงามนะแบบหน้าเนาะเนี่ยมันจำเป็นนะพ่อคอม
อืม
มันได้เสียงหยำกบกวบจ้ะ
หืม
เสียงหยำกบกวบเลย
ฟูดแพนด้าหลายเลยฟูดแพนด้า
อิหยัง
ทางสวรรค์
ฟู้ดแพนด้าบริษัทบ่
อืม
ร้านอาหาร สั่งมาแถวห้าเพิ่นก็สิมาส่งกันไปเนาะ
ส่งแล้วแนวนะ
หึ
แนวแบบบ่เน่า หอยเลยหู
เพิ่นมีเคอรี่
เรื่องเด็กไม่ได้ฟูดแพนด้า โอ้ย มันบ่ได้มีหยัง
เพิ่นจะป้ายบ่ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง โชคดีมีชัยเบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สบายดี